ถ้าคุณไม่อยากให้เงินเก็บทั้งชีวิตหมดไปกับค่ารักษาพยาบาล ต้องฟังคลิปนี้ให้จบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Moneyseries ทุกท่านนะคะ แหวนแหวนจาก Moneyseries ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพูดในเรื่องสี่วิธีการป้องกันการล่มจมจากโรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่เป็นพฤติกรรมภายในทั้งหมดเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างเพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะทบทวนให้ฟังก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของอาหารการกิน สอง เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย สาม เป็นเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ และ สี่ เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงมลภาวะพิษต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มเติมเข้าไปแหวนแหวนมีวิธีแนะนำเกี่ยวกับ สอง วิธีของการป้องกันการล่มจมจากโรคร้ายแรง เนื่องจากการวางระบบการเงินของเราให้ดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้ล่มจม ถ้าหากเกิดโรคร้ายแรงกับเรานั่นเองนะคะสองวิธีนั้นมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะจะเป็นวิธีก็คือทำเรื่องของการทำประกันโรคร้ายแรงและประกันสุขภาพ เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำประกันโรคร้ายแรง และทำประกันสุขภาพนะคะ ก็เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำประกันเนี่ยเราจะทราบแน่นอนถูกไหมคะเพื่อนๆว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยเท่าไหร่ ในขณะที่ถ้าเราเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาหนึ่งโรคเนี่ยเราไม่มีทางทราบได้ว่าเราจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ และใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่จะต้องใช้ในการรักษา โรคร้ายแรงหนึ่งโรคนะคะ หากเกิดกับเราเนี่ยการรักษาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหายได้ภายในหนึ่งหรือสองวันนะคะ ไม่เหมือนพวกท้องเสียหรือว่าเป็นไข้นะคะโรคร้ายแรงหนึ่งโรคใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยเป็นระยะเวลาเกินหนึ่งเดือนแน่นอนค่ะหรือบางคนอาจยืดยาวไปถึงหนึ่งปีเลยทีเดียวเราก็จะไม่สามารถกำหนดได้ว่าเงินที่เราจะต้องใช้ในการที่จะต้องใช้จ่ายในโรงพยาบาลนะคะมันเป็นเท่าไหร่ซึ่งอันนี้แหละค่ะมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรเราควรถึงต้องมีเรื่องของประกันโรคร้ายแรงและประกันสุขภาพติดเอาไว้และอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของประกันเนี่ยค่ะทั้งสองตัวนี้คนที่จะทำประกันได้ต้องเป็นคนที่สุขภาพดีเท่านั้นนะคะหลายๆคนในนี้อาจจะเคยได้อ่านข่าวในโซเชียลนะคะว่ามันจะมีบริษัทประกันนู้นประกันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยทำไมจะเคลมประกันอะแล้วมันเคลมไม่ได้อะเราจะต้องสืบกลับเข้าไปในเรื่องราวเหล่านี้ก่อนนะคะเมื่อเราเป็นโรคร้ายแรงแล้วเนี่ยเรามีประกันไว้ใช่ไหมคะบริษัทประกันทุกที่นะคะเขาจะสืบกลับไปดูค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีประวัติว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนก่อนที่จะทำประกันหรือเปล่าซึ่งถ้าเขาเจอไปประวัติตรงนี้แหละค่ะมันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยขอยกเลิกสัญญาประกันสุขภาพของเราและก็ทำให้ไม่มีการเคลมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะอันนั้นก็คือเหตุผลนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆทุกคนเป็นคนที่สุขภาพดีนับว่าเป็นบุญนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะทำประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงหรือไม่และอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมต้องทำทั้งสองอันควบคู่กันถ้าเกิดเพื่อนๆได้ศึกษามาบ้างนะคะเรื่องของประกันโรคร้ายแรงเนี่ยในแต่ละบริษัทเขาจะให้ เงินในการเคลมประกันเนี่ยไม่เหมือนกัน บางบริษัทอาจจะมีโรคร้ายแรงระยะต้น ระยะกลาง ระยะระยะรุนแรง ให้เงินเป็นก้อนมานะคะ ในระหว่างที่เราได้เงินก้อน ถ้าเกิดเราเป็นโรคร้ายแรงแล้วเนี่ยเรายังคงจะต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งส่วนตรงนี้ล่ะค่ะ ประกันสุขภาพเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทช่วยในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างของเรา มันเลยเป็นเหตุผลว่าควรจะต้องมีทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ และก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเบี้ยประกัน เพราะว่าประกันเนี่ยมันเป็นประกันที่จ่ายทิ้งนะเนาะ ก็ขอให้แนะนำว่าศึกษาให้ดีก่อนละกันว่าบางบางอันที่มันแพงเกินไปอะค่ะ มันก็อาจไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำนะวันนี้เลย แต่อยากให้มีเผื่อๆไว้นะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้เป็นคนที่มีสุขภาพดีก็ควรที่จะต้องมีติดไว้บ้างค่ะสองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสำรองเงินไว้ใช้ในการรักษา หลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้ว ถ้าเกิดเราทำประกันโรคร้ายแรงและประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ยทำไมจะต้องสำรองเงินไว้อีกอ่ะ อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ที่เกิดกับตัวเองนะคะ ก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยตรวจพบเจอมะเร็งนะคะ ซึ่งการรักษานะคะ มันใช้ระยะเวลายาวนานอย่างที่แหวนแหวนบอกไปก่อนหน้านั้น แล้วในระหว่างที่เราจะต้องพาพ่อไปหาหมอเนี่ย เราจะต้องมีทั้งค่าเดินทาง ค่าห้องส่วนเกินบางอันที่สวัสดิการบางอย่างใช้ไม่ได้ ค่ากินค่าใช้ของเรา รวมถึงบางครั้งนะคะ จะต้องมีการจ้างพยาบาลพิเศษเนี่ยเพื่อที่จะใช้ดูแลเรา แล้วถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เราเป็นค่าเราเป็นโรคใช่ไหมคะ เราไม่มีรายได้แล้วเนี่ย แล้วจะทำยังไงล่ะ รายได้ก็ไม่มี รายจ่ายก็มีตามมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันคือเหตุผลค่ะว่าอย่างน้อยก็ควรสำรองเงินบางส่วน เพื่อใช้ยามจำเป็นนะคะ ในการที่จะต้องแบบรักษาตัวไปนานๆนั่นเองสำหรับการสำรองเงินนี้นะคะแหวนแหวนแนะนำนะว่าให้สำรองไว้ในที่ไหนก็ได้แหละที่สามารถจะถอนเข้าถอนออกง่ายๆหน่อย บางคนอาจจะสำรองเงินเป็นเอาไว้ในบัญชีสะสมทรัพย์ธรรมดาเอาไว้ในบัญชีธนาคารธรรมดาที่ถอนเข้าถอนออกได้นะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเสียดายเรื่องของเงินเฟ้อ ก็อาจจะออมเข้ามาอยู่ในกองทุนเปิดที่เป็นกองทุนที่ไม่เสี่ยงมาก เหตุผลที่ไม่อยากให้มีการออมในกองทุนที่เสี่ยงเกินไปนะคะ เพราะว่าเรื่องของโรคเรื่องของการไม่สบาย มันไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ ว่าคุณเนี่ยมันจะเกิดกับคุณเมื่อไหร่ เพราะว่าอ่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็นโรคร้ายแรงอะค่ะ มันไม่ได้จำเป็นจำกัดอายุอะว่าจะต้องอายุเยอะ คนที่เป็นวัยหนุ่มสาว อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า ทุกคนมีโอกาสเป็นได้หมด เพราะฉะนั้นสำรองเงินก็สำรองเงินไว้ให้ดีนะคะ แบ่งตามสัดส่วนที่คุณคิดว่าคุณพอเหมาะ อาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ แต่มีการสำรองไว้ติดไว้ก็ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสองวิธีที่แนะนำไปเกี่ยวกับเรื่อง สอง วิธีของการป้องกันการล่มจมจากโรคร้ายแรง โดยการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบนะคะแวนแวนทบทวนให้นะคะ วิธีแรกก็คือเรื่องของการทำประกันโรคร้ายแรงและประกันสุขภาพ ซึ่ง สอง เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะคะแหวนแหวนจะไปนำความรู้มาให้เพื่อนๆ เพื่อให้ใช้ในการเลือกในแต่ละบริษัทมันมีเยอะแยะมากมาย ควรจะเลือกยังไงและอะไรที่เหมาะกับเราอีกทีหนึ่งนะคะสองก็คือว่าเป็นเรื่องของการสำรองเงินฉุกเฉินไว้เพื่อใช้ ถ้าหากว่าเราเป็นโรคร้ายแรงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขออนุญาตให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Moneyseries ของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะขอลาไปด้วยคำคมนี้นะคะ พรุ่งนี้จะไม่มีอะไรให้จดจำถ้าหากวันนี้เราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างสำหรับวันนี้แหวนแหวน Moneyseries ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ใจดีนะคะ ม้วนรีสอร์ทจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากมาพักท่ามกลางธรรมชาตินะคะ มีทั้งห้องพัก หรือว่าจะเป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆ อะไรแบบนี้นะคะ สามารถที่จะมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ